ครั้งแรกเลยที่เห็นที่นี่ก็คืออาหารจานเดียวมีกับข้าวแค่อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ขนมผลไม้เนี่ยมีค่ะ เราก็มองมองเด็กทุกวันจนมาพี่ที่เป็นครูเขาเกษียณไปหน้าที่ต่อไปก็คือเรา เพราะเราอาวุโสสุดค่ะ จากตอนนั้นน่ะไม่มีความรู้อะไรเลยนะคะ โปรแกรมที่เราให้มาก็พยายามเข้าไปดู เอ๊ะ ตรงนี้ทำอะไรได้ อ่า เมนูอาหารอะไรนะที่เขาเป็นตัวอย่าง แอบดูโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้อย่างเงี้ยค่ะ จนวันที่ผอ.บอกว่าเราจะสมัครเข้าโครงการ Food for Good นะแล้วเราต้องอบรมแบบอย่างเข้มเลยสามวัน ในใจเนี่ยคือจบเอกประถมนะคะ กลัวมาก คือเฮ้ยฉันจะรู้สัดส่วนของการทำอาหารไหมอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันกังวลเป็นคนขี้กังวลอะค่ะพอสามวันที่ผ่านมาเรามีความรู้สึกว่ามันเปิดโลก เออ อันเนี้ยทำไมเราไม่เคยเอาให้เด็กกินเนาะทำไมเราไม่เคยคุยกับแม่ครัวอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งแรกที่ครูเจี๊ยบตั้งสติได้ก็คือตั้งเมนูอาหารก่อนเลย รู้จักอาหารที่เราจะเอามาให้เด็กเนี้ยค่ะ เสร็จแล้วทดลองปรึกษาแม่ครัวก่อนว่า ป้าคะหนูจะทำอันนี้ให้เด็กทานป้าทำได้ไหม ป้าบอกป้าไม่เคยทำป้าลองก่อนไหม พากันลองพากันลองผิดลองถูกมาค่ะ แล้วก็ได้เป็นอาหารเมนูหมุนเวียนอาจจะไม่ได้ถึงที่เราทำในโปรแกรมทั้งทั้งหมดทุกเมนูนะคะ เพราะว่าบางอย่างก็เราก็มีปัญหาติดขัดกับแม่ครัว ซึ่งท่านอายุมากแล้ว เราก็พยายามปรับเปลี่ยนและเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ ส่วนเรื่องการติดตามภาวะโภชนาการอะโชคดีค่ะครูเจี๊ยบไม่ได้ทำคนเดียว โรงเรียนเนี้ยน่ารักคือ ถึงแม้ครูเจี๊ยบจะเป็นอาหารกลางวันคนเดียว แต่จะมีน้องครูอนามัย น้องครูประจำชั้นอื่นๆ คือจะมาช่วยกันหมดนะคะคือเราไม่ได้ทำคนเดียวโดดเดี่ยวอะค่ะ คือพอพอทุกอย่างมันเริ่มเริ่มมีโครงการนี้เข้ามา มันไหลลื่นไปหมดอะค่ะ คือทุกอย่างมันทำให้เราหมุนเวียนไปได้หมด เราเลือกวัตถุดิบเป็นเลือกซื้ออาหารเป็น เราจัดถาดอาหารให้เด็กเป็น เรารู้จักความสะอาด รู้จักว่าน้ำหนักส่วนสูงเราต้องวัดแบบนี้นะ หลังจากนั้นพอแบบทุกอย่างมันครบกระบวนการแล้วเราก็มาสู่การปฏิบัติ ซึ่งเด็ก ๆ สมมติว่าที่ผอ.บอกว่ากินผักได้ เด็กก็ปลูกผักเอง แล้วเขาก็มีความสุขกับกับผักที่เขาปลูกอะค่ะ คือคือถ้าให้ครูเจี๊ยบพูดก็คือครูเจี๊ยบมีแต่สิ่งบวกกับโครงการนี้
ก่อนหน้านี้ไม่ไม่ถึงกับติดขัดนะคะแต่ว่าเราจะไม่รู้หลักการจัดเมนูอาหารให้กับเด็กๆค่ะ พอเราได้เรียนรู้หรือว่าเข้าอบรมแล้ว เราก็จะรู้หลักการแล้วค่ะว่าเด็กๆวันหนึ่งเด็กๆวัยนี้ต้องรับข้าวจำนวนเท่าไหร่ ปริมาณผักเนื้อสัตว์หรือว่าไข่ต่อสัปดาห์เนี่ยค่ะปริมาณเท่าไหร่ใช่แล้วก็มีความมันเรื่องน้ำมันกับกะทิเนี่ยค่ะเหมือนว่าอาหารที่มีกะทิหนึ่งอย่างแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เราก็จะตัดที่เป็นกะทิหรือน้ำมันออกไปเนี่ยค่ะก็จะได้ความรู้ส่วนตรงนี้เพิ่มขึ้น แล้วก็ไปใช้จัดอาหารกลางวันให้กับเด็ก
คือจริงๆตอนเข้ามาที่นี่ตั้งแต่แรกนะคะ ก็รู้สึกว่าก็ดูดูทุกอย่างดูทั้งเรื่องอาหารกลางวัน แล้วก็เรื่องการบริหารจัดการครูนะคะ แล้วก็ในในทุกเรื่องแต่สิ่งที่เห็นคือหนึ่ง เรื่องอาหารกลางวันยังยังไม่ยังไม่ดีพอค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ครูออยไม่ได้ดูอาหารกลางวันนะคะครูออยนี่เพิ่งมาดูตอนเมื่อเทอมที่แล้วที่ได้มอบหมายครูออย เริ่มจากการถามครูออยว่าครูออยพี่จะให้ครูออยดูอาหารกลางวันเด็กนะโดยการบริหารจัดการเนี่ยงบคือถ้าได้งบเก้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทเนี่ยออยบริหารจัดการให้เต็มที่เลยเก้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทไม่ต้องอ่าคือถ้าจะต้องเจียดไปทำอะไรนั่นหมายถึงเจียดไปซื้อเครื่องปรุงที่จะต้องใช้ในแต่ละสัปดาห์เท่านั้น เพราะว่าอย่างเรื่องน้ำสะอาดไม่ต้องน้ำสะอาดไปโรงเรียนข้างบน ไม่ต้องการไว้สำหรับการซื้อน้ำดังนั้นใช้งบได้เต็มที่แต่เด็กจะต้องทานอาหารที่หนึ่งถูกหลักโภชนาการ แล้วก็เป็นอาหารที่มีวัตถุดิบที่ดีสำหรับเด็กสดใหม่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปรุงอย่างถูกหลักอนามัยแล้วก็เราก็ต้องดูด้วยว่าเด็กแต่ละคนเนี่ย คือพอเราทำไปได้สักพักหนึ่งสมมติเทอมหนึ่งออยต้องดูแล้วว่าเด็กคนนี้อ้วนเด็กคนนี้ผอมเด็กคนนี้คอดำไหมเพราะว่าเราต้องดูทั้งหมดภาพรวมของเด็กว่าคือเด็กคนหนึ่งน่ะจะสมบูรณ์ได้ด้วยที่จะโตพร้อมจะโตไปเนี่ยเรื่องการกินเป็นเรื่องสำคัญเรื่องการอยู่ระหว่างโรงเรียนเนี่ยเขาอยู่โรงเรียนแปดชั่วโมงประมาณหกถึงแปดชั่วโมงใช่ไหมคะกลับไปบ้าน สองถึงสาม ชั่วโมงนอนแล้วดังนั้นเด็กจะอยู่ที่เนี่ย สองร้อยวันในโรงเรียนเขาต้องกินดีอยู่ดีถูกหลักอนามัยแล้วสาธารณูปโภคคือต้องพร้อมให้เขา มาโรงเรียนแล้วมีความสุขบอกงี้ครูออยก็บอกว่า หนูจะทำได้ไหมหนูไม่เคยไม่ค่อยได้ทำกับข้าว หนูไม่ค่อยได้ทำอาหารเลยแล้วแล้วหนูจะจัดเมนูยังไงหนูทำไม่เป็นบอกอืมออยทำได้หนูบอกออยทำได้เพราะว่าเรามีแม่ครัวอยู่แล้วออยแค่คิดเมนูมาแต่เมื่อก่อนเนี่ยคือก็คิดเมนูตามที่ชอบพอได้หลังจากเทอมปิดเทอมได้เข้าอบรมพร้อมกันบอกออยเนี่ยจัดเมนูได้ยังเขาก็จะบอกแล้วเนี่ยว่าเออเมนูนี้เหมาะกับอันนี้อันนี้นี่ออยลองจัดดูนะตอนแรกจัดไปที่ที่มีการบ้านมาว่าให้จัดไปก่อนอบรมใช่ไหมคะ ก็ถูกสักครึ่งนึง <laughs> แล้วก็กลับมาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเมนูที่หลังอบรมแล้วก็ปรับมาเรื่อยๆจนโรงเรียนได้ได้รับรางวัลว่าติดดาวสองสองเดือนซ้อนเนี้ยต้องชื่นชมครูจริงๆเพราะว่าหนึ่งครูที่นี่ทุ่มเทอย่างครูออยเนี่ย จากไม่เป็นเลยก็เริ่มศึกษาเพราะว่าต้องศึกษาทั้งการใช้งบด้วยนะคะวันหนึ่งเก้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทใช้ยังไงให้พอ ตอนแรกก็ใช้ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่พอหลังๆก็จะเริ่มรู้แล้วว่าหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์มันจะมีการถัวจ่ายได้อย่างถ้าสมมุติวันนี้เป็นราดหน้าทะเล ทะเลมันก็จะแพงถูกไหมคะเก้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทก็จะแพงก็วันนี้อาจจะเบียดเงินวันอื่นแต่พอวันต่อไปเป็นแกงจืดกับอีกอย่างหนึ่งมันก็จะเบาลงอย่างเงี้ยเขาก็จะจัดเมนูให้อยู่ในงบเก้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทคูณห้าวันอยู่เท่านี้นี่คือหลักการจัดซอยก็เริ่มเป็นก็เริ่มจัดปัจจุบันถือว่า ก็ปรึกษากันสองคนครูนุ่นครูออยถือว่าดีมากเลยนะคะ